ก่อนที่เราจะนวดแก้การเอ็นฝ่าเท้าอักเสบนะคะ หรือที่เรียกว่ารองช้ำนะคะ ให้เราใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ ประคบไว้สักสิบนาที ก่อนที่เราจะนวดนะคะ วันนี้เราจะใช้ไม้นะคะ อันนี้เป็นไม้พยุงนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้เองนะคะ เป็นไม้กัวซาน่านะคะ แต่เราใช้เองไม่เป็นไรนะคะ มาสาธิตให้ดูนะคะ ใช้มือจับไว้ที่ปลายเท้าดึงไว้แบบนี้นะคะ แล้วใช้ไม้นะคะ คูดลงนะคะ ให้ทั่วทั้งฝ่าเท้าเลยนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะทำประมาณ ห้า นาทีนะคะ เลือดลมก็จะเริ่มไหลเวียนดีขึ้นนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าฝ่าเท้าเรานะคะ จะเริ่มแดงนะคะ เป็นสีเลือดนะคะ ก็เลือดลมจะไหลเวียนดีขึ้นนะ แล้วก็ผังผืดที่ยึดเกาะบริเวณเอ็นฝ่าเท้านะคะ ก็จะคลายตัวลงนะคะ ก็เราสามารถทำได้นะคะ เช้าเย็นนะคะ ก่อนทำก็อย่าลืมจะใช้ ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ ประคบฝ่าเท้า หรือจะแช่ฝ่าเท้าในน้ำอุ่นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มานวดลักษณะนี้นะคะ ในช่วงที่เรามีอาการนะคะ หากเรามีอาการชาที่นิ้วเท้าด้วยนะคะ เราก็ใช้ไม้นี่แหละค่ะ คูดนะคะ บริเวณโคนนิ้วนะคะ ทุกนิ้วเลยนะคะ แล้วก็ที่ปลายนิ้วนะคะ ก็จะทำให้เลือดลมเรานะคะ ไหลเวียนดีขึ้นนะคะ คลายการยึดเกาะของผัง